เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิตที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆกันก่อนนอน หรือคุณฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีนะครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความซื่อสัตย์ มีหัวหน้าเผ่าโบราณสูงวัยคนหนึ่ง ได้ครองตำแหน่งมาอย่างยาวนาน ภรรยาและลูกชายของเขานั้นได้เสียชีวิตเมื่อนานมาแล้ว ในสงครามระหว่างชนเผ่า เหลือเพียงแต่ญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่เคียงข้างเขา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หัวหน้าเผ่าจึงคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องหาผู้ที่คู่ควรเพื่อจะมาสืบตำแหน่ง ต่อจากเขา แต่ใครกันที่จะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ แทนที่เขาจะเลือกหนึ่งในบรรดาญาติสนิทมิตรสหายของตน แต่เขากลับสร้างความท้าทายให้กับทุกคน เขาเป่าประกาศออกไปว่า บัดนี้ ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องสละตำแหน่งหัวหน้าเผ่า ให้แก่คนที่คู่ควรต่อไป แล้วใครกันที่คู่ควร ชายคนหนึ่งถาม ข้าไม่รู้ แต่ข้ามีวิธีตัดสินในเรื่องนี้ก็แล้วกัน ข้าจะให้เมล็ดพันธุ์พืชกับพวกเจ้าคนละหนึ่งเมล็ด ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเมล็ดอะไรบ้าง ใครที่อยากจะครองตำแหน่งต่อจากข้า ให้เจ้าก้าวออกมาเพื่อหยิบเมล็ดไป แล้วให้พวกเจ้านำเมล็ดนี้ไปปลูก จงดูแลมันอย่างดี แล้วอีก1 ปี มาดูกันว่า ใครจะดูแลเมล็ดนี้ได้ดีกว่ากัน เมื่อถึงตอนนั้น ข้าจะมาตัดสินว่า ผู้ใดจะได้เป็นหัวหน้าเผ่า สืบทอดตำแหน่งต่อจากข้า มีชายประมาณ10 คนที่สนใจอยากจะเป็นหัวหน้าเผ่า พวกเขาจึงรับเมล็ดไป และหนึ่งในนั้นคือคิม ชายหนุ่มผู้มีนิสัยที่ซื่อสัตย์ เขาใช้ชีวิตอยู่กับแม่ที่เจ็บป่วย และยังต้องดูแลภรรยาและลูกสาวตัวน้อยของเขาด้วย ในแต่ละวันเขาทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูทั้ง3ชีวิต และเขาคิดว่าถ้าหากเขาได้เป็นหัวหน้าเผ่า แม่ ภรรยา และลูกสาวตัวน้อยของเขาจะได้อยู่สุขสบายกว่านี้ เขาจึงตัดสินใจรับเมล็ดพันธุ์จากหัวหน้าเผ่า และนำมันไปปลูกในโอ่งดินเล็กๆ ที่เขาดูแลเอาใจใส่มันอย่างดี รดน้ำ พรวนดิน เฝ้าดูมันเติบใหญ่อยู่ทุกวัน แต่วันแล้ววันเล่า เมล็ดพันธุ์นี้ก็ไม่มีวี่แววที่จะเติบโต ผ่านไป4 สัปดาห์ก็ยังไม่มีอะไรงอกขึ้นมา3 เดือนก็ยังคงเหมือนเดิม เขาแอบไปดูเมล็ดของชายคนอื่นที่นำเมล็ดไปปลูกเหมือนกับเขา เขาก็เห็นว่าเมล็ดของคนอื่นนั้นเติบโตงอกงามกันทุกคน แต่ทำไมของเขาจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อเห็นดังนั้นคิมก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใด เขายังคงตั้งใจดูแลเอาใจใส่เมล็ดของเขาเป็นอย่างดี และแล้วก็ผ่านไป6 เดือน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปจนครบ1 ปี เมล็ดของผู้อื่นนั้นเจริญงอกงามกันทุกคน ยกเว้นคิม คิมจึงบอกกับภรรยาของเขาว่า วันนี้ข้าจะไม่ไปหาหัวหน้าเผ่า เพราะยังไงข้าก็คงไม่ได้ตำแหน่งนี้แน่ คงเป็นชะตาของฟ้าที่ข้าไม่อาจทำมันได้สำเร็จ แต่ภรรยาของเขายืนยันให้เขาไป เพื่อเขาจะต้องยอมรับความจริง และบอกความจริงกับหัวหน้าเผ่า จงเผชิญกับความจริง กล้าและยึดมั่นต่อความสัตย์ซื่อของท่านไว้ ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าก็ขอให้ท่านได้ไป คิมตัดสินใจทำตามที่ภรรยาของเขาบอก เขานำโอ่งดินที่ว่างเปล่าไปพบกับหัวหน้าเผ่า ชายอีก9 คนที่เห็นดังนั้นก็หัวเราะเยาะเขา คิมรู้สึกละอายและไม่กล้าสู้หน้าใคร เมื่อถึงเวลา หัวหน้าเผ่าได้มองดูทุกคน และเห็นว่าเมล็ดที่เขาให้ไปนั้นเจริญงอกงามดี ยกเว้นของคิม เขาจึงเรียกคิมมาข้างหน้า คิมค่อยๆก้าวเดินออกไปด้วยความรู้สึกกลัว แต่เขาก็ตั้งใจแล้วว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะยอมรับความจริง หัวหน้าเผ่าเอามือของเขาวางไว้บนบ่าของคิม แล้วถามว่า เจ้ามีนามว่าอะไร คิมครับ ข้าชื่อคิม หัวหน้าเผ่ายิ้มและมองไปที่ชายอีก9 คน และกล่าวต่อไปว่า คิม ทุกๆคนนั้นนำเมล็ดของข้าไปปลูก และพวกเขาก็ปลูกจนได้ต้นไม้ที่เจริญงอกงามกันทุกคน แต่เจ้านั้นกลับมามือเปล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างที่พูดไปนั้น ชายคนอื่นก็หัวเราะเสียงดังมาก จนหัวหน้าเผ่าต้องบอกให้ทุกคนเงียบ และเขาก็กล่าวต่อไปว่า จงดูไว้บุรุษทุกคน สตรีทั้งหลาย นี่คือคิม หัวหน้าเผ่าคนใหม่ของพวกเจ้า คิมตกใจทำอะไรไม่ถูก เป็นได้อย่างไรกัน เขาถามออกไป และหัวหน้าเผ่าก็ตอบออกไปว่า ข้าเอาเมล็ดพันธุ์ฟอให้พวกเจ้าไปทุกคน แล้วพวกเจ้าจะปลูกมันได้อย่างไร พวกเจ้าที่ปลูกมันได้นั้น แสดงว่าเจ้าแอบนำเมล็ดอื่นมาปลูกแทน แต่คิมนั้นหาทำไม่ นี่แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์หนึ่งในคุณสมบัติที่จำเป็นของหัวหน้าเผ่า อีกทั้งเขายังมีความกล้าหาญที่มาเผชิญหน้าเพื่อยอมรับความจริงกับข้า แม้ว่าเขาจะแตกต่างจากคนรอบข้างก็ตาม และตัวเขาเองนั้นข้าได้รู้มาว่า เขาสมัครเพื่อชิงตำแหน่งหัวหน้าเผ่า ไม่ใช่เพราะเพื่อตัวเขา แต่เพราะแม่ที่เจ็บป่วยและครอบครัวที่เขาต้องดูแล เขาทำเพื่อผู้อื่น ไม่ได้ทำเพราะความเห็นแก่ตัวเอง การเป็นหัวหน้าเผ่านั้นจำเป็นต้องมีความกล้าหาญ การนึกถึงผู้อื่นก่อนตนเอง และที่สำคัญต้องปกครองผู้คนด้วยความซื่อสัตย์และยุติธรรม ในเรื่องนี้หากเราปลูกความซื่อสัตย์เราก็จะได้รับผลแห่งความไว้ใจ หากเราปลูกความดีงาม เราก็จะได้รับผลแห่งเพื่อนยากและมิตรสหาย หากเราปลูกความถ่อมตัว เราก็จะได้รับผลแห่งความยิ่งใหญ่ หากเราปลูกความให้อภัย เราก็จะได้รับผลแห่งความปลองดอง หากเราปลูกความขยันหมั่นเพียร เราก็จะได้รับผลแห่งชัยชนะและความสำเร็จ แต่กลับกันหากเราปลูกความไม่ซื่อใจคด เราก็จะได้รับผลแห่งความไม่ไว้วางใจ หากเราปลูกความเห็นแก่ตัว เราก็จะได้รับผลแห่งความโดดเดี่ยว หากเราปลูกความหยิ่งทะนง เราก็จะได้รับผลแห่งความวิบัติ หากเราปลูกความเกลียดชัง เราก็จะได้รับผลแห่งความทุกข์ หากเราปลูกความขี้เกียจ เราก็จะได้รับผลแห่งความเฉื่อยชา และไม่มีทางสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นจงระวังสิ่งที่พวกเราจะปลูกให้ดี เราปลูกอะไรในวันนี้ มันจะให้ผลกรรมแก่เราในภายภาคหน้า ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆ จะสามารถพัฒนาให้ตัวตนของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ